ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบพรก.กู้เงินเพื่อช่วยเหลือวิกฤตโควิด สิบเก้า ทั้ง สาม ฉบับ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาพรก.กู้เงินวันสุดท้ายทั้ง สาม ฉบับ ได้แก่พรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการแก้ไขปัญหา เยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทพรก.ให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาท และพรก.การรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือพรก.กู้เงิน สี่แสนล้านบาท โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท ด้วยคะแนน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ต่อ ศูนย์ งดออกเสียง สองร้อยเจ็ด ส่วนพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาท ที่ประชุมมีมติเห็นชอบด้วยคะแนน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อ หนึ่ง งดออกเสียง สองร้อยห้า และพรก.กู้เงิน สี่แสนล้านบาท ที่ประชุมมีมติเห็นชอบด้วยคะแนน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า งดออกเสียง สิบสอง ไม่ลงคะแนนเสียง หนึ่ง ทั้งนี้ภาพรวมของการประชุมเป็นไปตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด การอภิปรายของพรรคฝ่ายค้านและพรรคร่วมฝ่ายค้านมีการตั้งข้อสังเกตถึงการเยียวยาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของรัฐบาลที่ยังมีปัญหา เนื่องจากมีตัวชี้วัดที่พบว่าการเยียวยาของรัฐบาลยังไม่ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม และเยียวยาไม่ทันเวลา ขณะที่การอภิปรายของฝ่ายรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาล ส่วนใหญ่มีข้อเสนอแนะและข้อสนับสนุนในการกู้เงินของรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้พ้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในขณะนี้โดยเร่งด่วนที่สุด ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวว่าการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รัฐบาลเข้าใจดีถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชนทุกกลุ่มและทุกฝ่าย โดยรัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือ ห้า มิติ ได้แก่การลดภาระค่าใช้จ่าย การชะลอหรือเลื่อนค่าใช้จ่าย การเยียวยาตามกฎหมาย การชะลอภาระหนี้สินเดิม และการเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีแผนฟื้นฟูภายหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการสนับสนุนเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจให้ขับเคลื่อนไปได้ รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือการใช้มาตรการต่างๆ จะต้องมีการติดตามตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสได้จากองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ สามารถตรวจสอบการใช้เงินได้ ขอให้ประชาชนวางใจในรัฐบาลว่าจะพาประเทศก้าวผ่านวิกฤตไปได้โดยสวัสดิภาพ ยืนยันว่าจะทำงานให้มีประสิทธิภาพให้มากที่สุด